ครับในหัวข้อที่3นะครับเราจะมาลุยกันในเรื่องของการกระจายสัมบูรณ์ ซึ่งในหัวข้อนี้ อันดับแรกที่น้องต้องรู้คือความหมาย เพราะว่าพี่จะแบ่งหัวข้อที่3คือการกระจายสัมบูรณ์หัวข้อที่4เนี่ยเป็นการกระจายสัมพัทธ์ความหมายไม่เหมือนกัน แล้วโจทย์แต่ละข้อที่น้องเจอเนี่ยสูตรที่ใช้มันก็จะไม่เหมือนกันด้วยน้องต้องแยกให้ออก การกระจายสัมบูรณ์น้องจดไปตามพี่ความหมายนะการกระจายสัมบูรณ์ใช้ดูว่าข้อมูลมีการกระจายมากน้อยเพียงใดอะ ใช้ดูว่าการกระจายสัมบูรณ์นะ ความหมายคือใช้ดูว่าข้อมูลนั้นมีการกระจายมากน้อยเพียงใด ใช้ดูว่า ข้อมูลนั้นคือข้อมูลในชุดชุดนั้นเนี่ยข้อมูลในชุดชุดหนึ่งเนี่ย ข้อมูลนั้น มีการกระจาย มากน้อยเพียงใดการกระจายมากน้อย เพียงใดอันนี้คือความหมายของการกระจายสัมบูรณ์ โอเคนะฟังพี่ต่อ เดี๋ยวพี่มาอธิบายความหมายการกระจายก่อนคำนี้นะการกระจาย การกระจายเนี่ย เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้น้องฟัง สมมุติว่าพี่มีข้อมูลอยู่2ชุด 2 2 2 2 2อีกชุดหนึ่ง ลบ100 0 50 800 2,000 น้องว่าข้อมูลชุดที่1กับข้อมูลชุดที่2เนี่ย ข้อมูลชุดไหนมีการกระจายมากกว่ากัน พี่ว่าน้องตอบได้อยู่แล้ว ต้องข้อมูลชุดไหนข้อมูลชุดที่2แสดงว่าความหมายของการกระจายเนี่ยมันคือความห่างหรือความต่างของข้อมูลอันเดียวกันนะความหมายของการกระจายคือความห่าง ความห่าง หรือความต่าง ความห่างหรือความต่างของข้อมูล ความใช้แบบไหนก็ได้แต่ส่วนตัวพี่จะใช้ความห่าง ความต่างของข้อมูล ข้อมูลชุดที่1เนี่ย มันเท่ากันหมดเลยแสดงว่ามีการกระจายไหมไม่มีการกระจายแต่ข้อมูลชุดที่2น้องดูดิจากค่าที่เป็นลบมา0มาค่าบวกแล้วไปบวกเยอะๆอย่างเงี้ยคือมีการกระจายเยอะทันไหมอันดับแรกนะการกระจายคือความห่างหรือความต่างของข้อมูลแล้วการกระจายเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2หัวข้อพี่สรุปให้ทีนึงการกระจายจะแบ่งเป็น2หัวข้อหัวข้อแรกที่น้องจะเรียนคือการกระจายสัมบูรณ์อีกหัวข้อหนึ่งคือการกระจายสัมพัทธ์ซึ่งการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยใช้ดูว่าข้อมูลนั้นมีการกระจายมากน้อยเพียงใดแล้วการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยมันจะมีอยู่5สูตรฟังให้ดีนะการกระจายสัมบูรณ์มีอยู่5สูตรต้องจำให้ได้หมดสูตรแรก พิสัย พี่ใส่พี่ว่าน้องจำได้เพราะมันใช้ไปแล้วมันเรียนไปแล้ว พี่ใส่เนี่ย คือ max ลบ min max คือข้อมูลที่เยอะที่สุดลบกับข้อมูลที่น้อยที่สุด ทันใช่ไหมต่อมาข้อที่2สูตรที่2สูตรที่2เนี่ยมันจะเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ชื่อนี้นะส่วน เบี่ยงเบนควอไทล์ ส่วนเบี่ยงเบน ควอไทล์ เวลาพี่ใช้พี่จะใช้ตัวย่อนะเขาจะย่อเป็น QD เขาจะย่อเป็น QD Q ใหญ่ D ใหญ่อะ QD สูตรคือควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1แล้วก็ส่วน2ต่อมาหัวข้อที่3สูตรที่3สูตรที่3สูตรที่3เนี่ย เขาจะเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย จำชื่อดีๆนะส่วน เบี่ยง เบนเฉลี่ย ซึ่งส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนี่ย เขาจะใช้ตัวย่อว่า m ใหญ่และก็ d ใหญ่ md แบบนี้ สูตรคือ square root สูตรเป็นแบบนี้ไม่มี square root นะเป็น sigma absolute x ลบ x bar ส่วน n ไม่มี square root นะเป็นแบบนี้ sigma แล้วก็ค่าสัมบูรณ์หรือเรียกว่า absolute พี่เรียกว่า ab ละกัน ab x ลบ x bar ส่วน n อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยต่อมา ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วน เบี่ยง เบน มาตรฐาน ตัวย่อคือ SD SD เนี่ยสูตรจะเป็น square root sigma x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n ตรงนี้ลบนะหนึ่งโอเค sigma x ค่ะลบกับ x bar และยกกำลังสองส่วน n ต่อมาสูตรที่5สูตรที่5เนี่ยเกิดจากเอาสูตรที่4มายกกำลังสองแต่มันจะเรียกว่าความแปรปรวน สูตรที่5นะคะมันจะเรียกว่าความ แปรปรวน ความแปรปรวนเนี่ยเกิดจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมายกกำลังสอง เราจะได้เป็น SD กำลังสองเท่ากับ รู้เจอกำลังสองหายไหมหายนะมันจะเหลือแต่ซิกมา x ลบ x bar ยกกำลังสองแล้วก็ส่วน n อันนี้คือความแปรปรวน ทันไหมโอเคไปดูโจทย์กัน สิ่งที่น้องจำคือจำสูตรจำชื่อให้ได้กับจำสูตรให้ได้ว่าชื่อไหนคือสูตรไหนอันนี้คือสำคัญมากห้ามสลับนะ พี่ว่า ตรงที่น้องจะสลับกันเนี่ย คำว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยตอนแรกที่พี่ทำก็สลับ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไม่เหมือนกัน ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยคือ MD ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเป็น SD ทันนะครับมาดูต่อ เข้าข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1 ข้อมูลชุด 1 น้องขีดเส้นใต้คำว่า เรียงจากน้อยไปหามาก เรียงจากน้อยไปหามาก แสดงว่าข้อมูลชุดนี้มันเรียงมาแล้ว A 3 5 7 B มันเรียงมาหมดแล้ว ถ้าข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต เท่ากับ 7 ทำอะไรไม่ได้นอกจากใส่สูตร เป็นข้อมูลเดี่ยวใช่ไหม เพราะมันบอกมาทีละตัวเป็น x bar ค่ะ เท่ากับซิกมา x ค่ะ แล้วก็ส่วน n ซิกมา x เนี่ยเกิดจากข้อมูลแต่ละตัวบวกกัน เป็น a ค่ะ บวก 3 ค่ะ บวก 5 บวก 7 บวก b ค่ะ แล้วส่วนใน n n เนี่ยคือจำนวนข้อมูลมันมีทั้งหมดกี่ตัว 5 ตัว และ x bar โจทย์ให้มาแล้วเป็นเลข 7 เอา 5 ไขว้มาคูณ 7 เป็น 35 เอาตัวเลขรวมกันก่อน 3 บวก 7 เป็น 10 บวก 5 เป็น 15 น้องจะได้ 15 ค่ะ บวก a แล้วก็บวก b แสดงว่า a บวก b ได้ยี่อะไร 20 ย้าย 15 ไปลบ 35 สรุปนะคะ a บวก b เนี่ยเป็น 20 เก็บไว้ก่อน ยังทำอะไรไม่ได้ ต่อมาที่มันให้มาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ MD หรือ SD คำว่ามาตรฐานคือ SD นะ แสดงว่าโจทย์ให้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD เท่ากับ2รูท10มา แต่พี่ว่าติดรูทไม่ค่อยสวย พี่ยกกำลังสองได้ไหม ถ้ายกกำลังสองมันจะเรียกว่าความอะไร ความแปรปรวนยกกำลังสองเลยค่ะ เราจะได้ SD กำลังสอง เวลากำลังสองเนี่ย2กับรูท10ต้องกำลังสองทั้งคู่นะ2กำลังสองก่อนเป็นเลข4รูท10กำลังสองได้10 10คูณ4เป็น40ใส่สูตรเลยความแปรปรวนมาดูความแปรปรวนกัน ความแปรปรวนนะคะ สูตรคือซิกมา x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n แล้วความแปรปรวนเราหามาแล้ว โจทย์ให้มาแล้วเป็น40 ฟังพี่ดิ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ย มันมี a 3 5 7 แล้วก็ b แล้วจากหน้าเมื่อกี้เนี่ย เราได้ a บวก b เป็นยี่อะไร 20 แล้ว x bar ให้มาเท่ากับ 7 น้องดูตัวเศษนะ ตัวเศษเนี่ย มันเอา x มาลบ x bar แล้วไปยกกำลังสอง หมายความว่าเอา x เนี่ยในสูตรนะ มันคือข้อมูลแต่ละตัว ให้น้องเอาข้อมูลแต่ละตัวที่มี 5 ตัวเนี่ยไปลบกับ x bar แล้วก็ยกกำลังอะไร แล้วก็ยกกำลังสองคำถามนะ น้องจะเอา a มาลบ7หรือเอา7ไปลบ a ต้องตอบว่าใครก็ได้ เพราะสุดท้ายมันกำลังอะไรเห็นไหมมันกำลังสองเพราะว่ากำลังสองสุดท้ายค่าที่ได้เป็นค่าบวกอย่างเช่น2ลบ4กำลังสอง กับ4ลบ2กำลังสอง2ลบ4กำลังสองกับ4ลบ2กำลังสองน้องว่าเท่ากันไหม เท่ากัน ลบ2กำลังสองก้อนนี้ได้4ก้อนแรกก็ได้4เห็นไหม ใครจะลบกันก็ได้สุดท้ายเท่ากันหมด เคลียร์ไหมเคลียร์นะแสดงว่าพี่จะเอาใครลบกันก็ได้ งั้นพี่เอา7ตั้งแล้วกันเอา7ไปลบ a ก่อน เราจะได้7ลบ a แต่ต้องกำลังด้วยกำลัง2แล้วก็บวกกับ7มาลบ3ได้4 4กำลัง2เป็น16แล้วก็บวกกับ7มาลบ5ได้2 2กำลัง2ได้4 7ลบ7ได้0ค่ะอีกก้อนหนึ่งเป็น7ลบ b 7ลบ b แล้วยกกำลังอะไรคะยกกำลัง2สุดท้ายส่วนเนี่ยมันส่วนได้ n n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมี5ตัว พี่รวบทีเดียวนะเอา5ไปคูณ40ก่อนเป็น200 16เจอ4เป็น20 20ย้ายไปลบ200เหลือ180แสดงว่า180เนี่ย มันเท่ากับ7ลบ a กำลัง2บวกกับ7ลบ b กำลัง2ฟังทีนะมาอย่างไงอ่ะ อันดับแรกเอา5ไขว้ไปคูณ40ก่อนเป็น200 16บวก4เป็น20 20ไปลบ200ก็เลยเหลือ180แก้ออกไหมแก้ออกนะ เรามองเป็น1สมการติดกี่ตัวแปร2ตัวแปรคือ a กับ b แล้วอีกสมการหนึ่ง a กับ b ก็เป็น20ก็ติดอีก2ตัวแปรมันคือ2สมการ2ตัวแปรแก้ออกนะน้องทำแบบนี้ก็ได้แต่ว่า อย่าทำนะแบบนี้เยอะ อ่ะน้องทำแบบนี้นะ พี่ย้าย a ให้อยู่เดี่ยวๆจะเป็น a เท่ากับ20ลบ b แล้วเอา a ที่เป็น20ลบ b เนี่ยมาแทนที่ a แทน a เป็น20ลบ b แล้วแก้สมการมันจะเยอะมากมันจะติดเป็นสมการกำลังสองน้องก็แยก factor เอาแต่พี่ทำให้ดูอีกวิธีหนึ่ง แบบนี้นะ วิธีที่พี่จะใช้เนี่ยเขาจะเรียกว่าสุ่มตัวเลข สุ่มตัวเลข สุ่มตัวเลขนะ อ่ะสุ่มตัวเลข พี่จะสุ่ม A กับ B เนี่ย ให้มันบวกกันได้20และเอาไปแทนในก้อนสีฟ้า พี่คะมันก็เยอะสิ A บวกกับ B เนี่ยได้20หนูจะรู้ได้ไงว่าเป็นอะไร15กับ5ก็ได้13กับ7 12กับ8คือได้หมดเลย น้องข้อนี้มันมีขอบเขตของ A อยู่ ที่พี่ให้น้องขีดเส้นใต้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะว่า A 357B เนี่ยมันเรียงไอข้อมูลชุดนี้มันเรียงจากน้อยไปมากแล้ว ถ้ามันเรียงจากน้อยไปมากแล้วเนี่ย น้องว่า A เป็นใครได้บ้าง A เป็นได้แค่1 2หรือไม่อาจจะเป็น3ก็ได้ข้อมูลซ้ำกันแสดงว่า A เนี่ยความเป็นไปได้นะ A มันเป็นได้3ตัว1 2แล้วก็3พี่สุ่ม A ตัวแรกก่อน เกินนี้ได้ไหม A เป็น4ได้ไหมไม่ได้เพราะข้อมูลมันเรียงแล้วโจทย์กำหนดมามันเรียงจากน้อยไปหามากแล้วพี่เอา A เป็นเลข1ก่อน ถ้าไม่ใช่ค่อยเปลี่ยนถ้า A เป็น1 B เป็นเท่าไหร่ อันนี้คือสุ่มนะ A เป็น1 B เป็น19ลองแทนเลย เอา A เป็น1 B เป็น19เนี่ยไปแทนในนี้ อ่ะดูตามพี่ A เป็น1 7ลบ1เหลือ6 6กำลัง2เป็น36แล้วมาบวกกับ7ลบ19ได้ลบ12กำลัง2เป็น144บวกกันได้100อะไร180จบแล้วเท่ากันไหม เท่ากันแสดงว่า A เป็น1 B เป็น19เราสุ่มมาถูกถ้าไม่ถูกก็เปลี่ยนเป็นใครเป็น A เป็น2ถ้าไม่ถูกอีกก็เปลี่ยน A เป็น3คือมันต้องถูกตัวใดตัวหนึ่งอ่ะพี่ว่าแม่งไวกว่าแก้สมการทันไหมแล้วข้อนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าหา 2a ค่ะ แล้วก็บวก b a เนี่ยเป็นเลข1 b เป็น19ก็จะเป็น2บวก19ข้อนี้ตอบ21ครับเป็นเติมคำโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยหลายคนเดาว่าเป็นข้อมูลกลุ่มแต่ไม่ใช่ มันให้มาเป็นตารางก็จริงแต่ว่าเป็นข้อมูลเดี่ยวดูนะ ข้อมูลชุดหนึ่งมีค่าสังเกตให้น้องขีดเส้นใต้คำว่าค่าสังเกต ค่าสังเกตเนี่ยให้น้องเขียนไว้ว่ามันคือข้อมูลเดี่ยว ค่าสังเกตนะคะคือข้อมูลเดี่ยว ค่าสังเกตคือข้อมูลเดี่ยว ข้อมูลเดี่ยวก็คือเป็นข้อมูลที่บอกมาทีละตัวทันไหมแสดงว่าข้อนี้คือข้อมูลเดี่ยว ค่าสังเกตเห็นไหมมันวงเล็บด้วย x มันให้เป็น1 2 a 6แล้วก็10พี่ว่าต้องหา a ก่อน แล้วมันจะมีคำศัพท์แปลกๆอยู่นะร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์น้องหน้าที่ของเราเนี่ยต้องสร้างช่องเพิ่ม ฟังดีนะต้องสร้างช่องเพิ่ม เดี๋ยวหา a ก่อนแล้วค่อยว่ากัน อันดับแรกเนี่ย น้องสิ่งเป้าหมายของเรานะ ค่าสังเกตเนี่ยมันคือข้อมูลเดียวคือน้องต้องหาว่าเลข1เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวเลข2มีทั้งหมดกี่ตัวแล้วหาว่า a เป็นใคร ทันไหมค่อยๆไล่นะหา a ก่อนมาดู ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ คำว่าร้อยละเนี่ยสมมติพี่บอกว่าน้อง พี่บอกว่าร้อยละ20ไปหน้าหนึ่ง พี่บอกว่าร้อยละ20ร้อยละ20มันคือ20ส่วนอะไรมันคือ20ส่วนร้อย ร้อยละ70ร้อยละ70มันคือ70ส่วนอะไร70ส่วนร้อย แสดงว่าถ้าพี่อยากตัดคำว่าร้อยละทิ้งเนี่ย มาเป็นอีกช่องหนึ่งเนี่ยอีกช่องหนึ่งคือความถี่สะสมสัมพัทธ์ พี่ต้องหาทุกตัวด้วยอะไร ด้วย100เพราะคำว่าร้อยละคือส่วนร้อยทันไหมร้อยละคือส่วนร้อยงั้นพี่สร้างอีกช่องหนึ่งรอเลยอีกช่องหนึ่งเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์ F สะสม สัมพัทธ์ แป๊บนึงนะ F สะสมความถี่ สะสม สัมพัทธ์ ช่องแรกเป็น20ต้องหารใครตัดร้อยละทิ้งร้อยละคือ0 100เป็น 0.2 ต่อมา 0.4 เอา70มาหาร100 0.7 เอา90มาหาร100 0.9 แล้วก็เป็นเลข1ต่อมาพี่จะสร้างอีกช่องหนึ่งเพิ่มเป็นความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สัมพัทธ์ F สัมพัทธ์ ตัดคำว่าอะไรทิ้งสะสม ช่องแรกเท่าเดิม 0.2 อีกช่องหนึ่งนะเอา 0.4 มาลบ 0.2 เอาล่างลบบนน่ะได้ 0.2 ต่อมาเอา 0.7 ลบ 0.4 ได้ 0.3 เอาล่างลบบน 0.9 ลบ 0.7 ได้ 0.2 1 ลบ 0.9 ได้ 0.1 ต่อมาความถี่สัมพัทธ์นะ ความถี่สัมพัทธ์พี่อธิบายฟัง ความถี่สัมพัทธ์เนี่ยเรามาดูต่อ ความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สัมพัทธ์ สูตรคือ f ส่วน n เราต้องการสร้างช่อง f เพิ่ม เพราะเราต้องการรู้ว่า ไอ้เลข1เนี่ยที่เป็นค่าสังเกตเนี่ยมันมีกี่ตัวเลข2มันมีกี่ตัว a มีกี่ตัว6มีกี่ตัว10มีกี่ตัวอันนี้คือเป้าหมายที่เราต้องการรู้ ทันพี่ใช่ไหม โอเค อีกช่องหนึ่งเป็นช่องอะไรเดียวช่องความถี่ น้องดูนะความถี่หายังไงความถี่เกิดจากเอา n ไปคูณอะไรความถี่สัมพัทธ์ ความถี่เกิดจากเอา n มาคูณกับความถี่สัมพัทธ์ ข้อนี้ทำได้2แบบ น้องจะติดตัวแปร n ไปก็ได้ถ้าน้องเปลี่ยนมาเป็นช่องความถี่นะก็เอา n มาคูณ 0.2 เป็น 0.2n 0.2n 0.3n 0.2n แล้วก็ 0.1n ทำไมถึงติดตัวแปร n ก็มันไม่บอกมาไงว่ามีกี่ตัวทันไหมข้อนี้มันไม่บอกมา น้องลองอ่านโจทย์จนจบดิ เราไม่รู้เลยว่า n มีกี่ตัว พี่ใช้อีกวิธีหนึ่งวิธีที่2สมมุติค่า n สมมุติค่า n หรือน้องจะติด n ก็ได้นะมันทำได้2แบบ แล้วถ้าใช้สมมุติค่า n เนี่ยสมมุติเป็นเลขอะไรก็ได้ เป็นเลข1ก็ได้100ก็ได้1,000ก็ได้แต่ถ้าพี่มองนะสมมุติเป็นเลขที่ง่ายที่สุดอะไม่ใช่เลข1เป็นเลขที่มันคูณแล้วมันไม่ติดจุดทศนิยมอะ เป็นเลข10ทันใช่ไหมเป็นเลข10พี่สมมุติ n เป็น10ความถี่เนี่ยมันเกิดจาก n มาคูณกับความถี่สัมพัทธ์แสดงว่าถ้าน้องเอา10มาคูณ 0.2 มันจะได้ความถี่อย่างเงี้ยได้2 2 3 2 1 n เป็น10เลย ถ้าสมมุติ n เป็น10ทุกช่องต้องใช้10หมด ทันใช่ไหมโอเค แล้วทีนี้จะหา a จากใคร ฟังดีนะ มันบอกว่าถ้าข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 4 มันให้ x bar มาเป็น 4 โจทย์ให้ x bar มาเท่ากับ 4 โจทย์ให้ x bar เท่ากับ 4 น้อง x bar สูตรว่าไง ข้อมูลเดียวนะ x bar คือ sigma x ส่วน n x bar เนี่ยได้ 4 sigma x คือเอาข้อมูลทุกตัวเนี่ยมาบวกกันหมดเลย พี่ถามนะว่าแบบนี้ถูกหรือผิด พี่เอา 1 มาบวก 2 ถูกป่ะข้อมูลมี 1 มี 2 มี a มี 6 มี 10 เอามาบวกกันเลย แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือ 10 ตัว แบบนี้ถูกหรือผิด แบบนี้ผิด หลายคนทำแบบนี้นะ ผิดทำไมถึงผิดอะพี่ ดูต่อ น้องดูดีนะ คำถามคือเลข 1เนี่ย มันมีตัวเดียวเหรอ เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกี่ตัว ก็เราสร้างช่อง f มาแล้วไง เนี่ย f คือจำนวนข้อมูล เลข 1 มีกี่ตัว มี 2 ตัว แสดงว่า 1 บวกกันกี่ที 1 บวกกัน 2 ที ถูกไหมซิกมา x เนี่ย เอาข้อมูลทั้งหมดบวกกัน 1 มีกี่ตัว 1 มี 2 ตัว เอา 1 มาบวกกัน 2 ที หรือเอา 1 คูณ 2 ก็ได้ ได้ 2 ไม่งงใช่ไหม ต่อมา 2 มีกี่ตัว 2 ก็มี 2 ตัว เอา 2 บวกกัน 2 ที หรือจับคูณก็ได้ 2 คูณ 2 ได้ 4 a มี 3 ตัว ก็เป็น 3a เลยคูณกัน 6 มีกี่ตัว 2 เป็น 12 10 มีกี่ตัว 1 ตัวก็บวก 10 เข้าไป ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือมี 10 ตัว เอา 10 ไขว้ไปคูณก่อน ได้ 4 อะไร 40 หา a นะ เอา 2 บวก 4 เป็น 6 6 เจอ 12 เป็น 18 18 เจอ 10 เป็น 28 จะได้ 28 บวก 3a เสร็จแล้วเนี่ย ย้าย 28 ไปลบ 40 น้องจะได้ 3a เป็น 12 a เป็น 4 ทันนะ ยังไม่จบ สุดท้ายถามความแปรปรวน ได้ a เป็น 4มาดูกัน a เนี่ยเป็น 4 พี่ค่าทิ้งเลย เราได้ 4 แล้วช่องเนี่ยที่พี่สร้างเพิ่มเมื่อกี้มันเป็นช่องความถี่ ช่องสุดท้ายนะ ความถี่เป็นเลขอะไรมั้ง2 4 7 9 และก็ 1ไม่ใช่ เราต้องย้อนไปดูหน้าเมื่อกี้นะตรงนี้เป็น 2 เดี๋ยวพี่ลบให้ 2 2 3 2 แล้วก็ 1รวมกันได้ 10ไหม2 7 2 เป็น 4 4 บวก 3 เป็น 7 7รวมกันได้ 10 เรียบร้อย แล้ว x bar เป็น 4 หามาแล้ว โจทย์ให้มาแล้ว โจทย์ให้มาแล้ว x bar เป็น 4 สูตรความแปรปรวนว่ายังไงนะเพราะโจทย์ถาม ความแปรปรวนคือ sd กำลัง 2 เท่ากับ มี square root ไหมไม่มี ถ้ามี square root เนี่ยมันคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นซิกมา x ลบ x bar กำลัง 2 ส่วน n เอา x ไปลบ x bar แล้วยกกำลังสอง จริงๆเอาใครลบกันก็ได้เพราะสุดท้ายมันกำลังอะไร กำลังสอง ฟังดีนะ เอา1มาลบ4เอา1กับ4มาลบกันมันจะได้3 3กำลังสองเป็น9แต่เลข1มีกี่ตัว มี2ตัว แสดงว่า9ก็ต้องมี2ตัว ทันนะครับต่อมาเอา2มาลบกับ4มันจะได้2แต่ต้องยกกำลังสองมันจะได้4แต่4นี่มีกี่ตัว มี2ตัวก็บวก4ไป2ตัว ต่อมา a เป็น4 4มาลบกับ4 0ไม่ต้องบวกอะไรต่อมา6 6มาลบ4ได้2มีกี่ตัวมี2ตัวแต่2ต้องยกกำลังสองนะก็บวก4อีก2ตัว สุดท้าย10 10มาลบ4เหลือ6 6มีกี่ตัว มี1ตัวแต่6กำลังสองด้วยเป็น3 6แล้วส่วนด้วย n คือมีทั้งหมด10ตัว ดูต่อนะ เพราะฉะนั้น SD กำลังสองเนี่ยน้องต้องจับบวกกันหมด และหารด้วย10 9เจอ9เป็น18 4เจอกัน4ตัว4 4เป็น16แล้วบวกกับอีก3 6แล้วส่วนด้วยใครแล้วส่วนด้วย10เอา3 6เจอ16ก่อนเป็น5 2 5 2เจอ18เป็น70น้องจะได้70ส่วน10ข้อนี้ตอบ7ครับเชิญ แค่นี้เติมคำโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในข้อถัดไป